วันนั้นที่มาบอกว่าฉีดยาไปแล้วเหนื่อยใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้วเอาน้ำมนต์ไปทานแล้วเป็นไงบ้างนะเวลานี้
รู้สึกดีขึ้นค่ะหลวงพ่อ
ทานแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้นค่ะไม่ไม่เพลียแล้วก็ไม่เหนื่อยง่าย
เธอทานไปกี่ขวดน้ำมนต์
แล้วก็ เอ่อประมาณสี่ขวดค่ะ
สี่ขวด
สี่ขวดค่ะหลวงพ่อตั้งแต่
กี่วันอ่ะสี่ขวดที่วัน
ตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกาค่ะที่หนูมา
ห้าพฤศจิกา
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะเพียอยากจะสลบสลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และมาหาหลวงพ่อวันที่ห้าพฤศจิกา
ค่ะหลวงพ่อค่ะ
ล่าไปกี่ขวด
อันนั้นเอาไปรู้สึกจะ เก้าขวดหรือสิบขวดละค่ะ
เธอไปสิบขวดใช่เหรอ
ค่ะที่
แล้วเธอทานได้กี่ขวดมันรู้สึกว่ามัน
<laughs> หนู
มันฟื้น
ประมาณขวดที่สองขวดที่สองขวดที่สามได้อะค่ะหลวงพ่อ
ขวดที่สองที่สามที่เธอฟื้นเลยเหรอ
ค่ะค่ะรู้สึกว่าดีขึ้นเลยค่ะ
มีแรงมีแรงขึ้นมา
มีแรงค่ะมีแรงแล้วก็อยากทำโน่นอยากทำนี่คือไม่ขี้เกียจไม่อยากนอนไม่ไม่เพลียอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทำโน่นอยากทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอยาก
เราจะขอ เขาเรียกอะไร บีบเข้ามาใกล้ๆนิดนึงว่าเธอว่ามันเป็นที่ โรค ภูมิต้านทานน้อยลงหรือมันเป็นที่ผี มีวิญญาณเธอว่ามันจะเป็นส่วนไหนกี่เปอร์เซ็นต์
หนูว่ามันเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะคะ
เรื่องวัคซีนนะโอเควัคซีนในนั้นมันมีสามอย่างนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันมีเชื้อโรคที่ทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอไป
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองมันก็จะมีพวกไอ้ เทคโนโลยีอะไรพวกนี้ใช่ป่ะที่มันทำให้แบบคลื่นกระแสทำให้ในตัวเรามันปั่นป่วน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะหลวงพ่อ
อันที่สามมันมีเรื่องผี
ค่ะ
คราวนี้เธอว่ามันเป็นเรื่องโลก แล้วก็เทคโนโลยีหรือเป็นเรื่องผี
อืม น่าจะมีส่วนด้วยอะค่ะเรื่องเรื่องของผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอเธอรู้สึกว่ามันมีส่วนของผีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อมีความรู้สึกค่ะ
พอมันกลับไปสมองมันจะ มันจะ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 ไบขึ้นนะป่ะตั้งแต่กินไปอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะหลวงพ่อ
เรี่ยวแรงก็จะดีขึ้น
ค่ะดีขึ้นค่ะคือคือรู้รู้รู้ว่าดีขึ้นนะคะหลวงพ่อ
เธอเป็นนางพยาบาล
ใช่ค่ะ
เธอก็คงไม่งมงายใช่ไหม
ไม่ค่ะ
แต่ทีนี้กลับตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันทรุดมันโทรมใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็หาทางฟื้นก็ไม่เจอ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วหนูไม่ไม่ไม่แบบ
เป็น
คือไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจอะค่ะเวลาเวลาเห็นงานทำ
ปกติขยันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะทำจะทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ยเห็นอะไรเลอะเทอะสกปรก
อยู่ก็พอฉีดเข้าไปก็เดี้ยงเลย
ใช่ค่ะไม่อยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ
เป็นเวลากี่เดือนที่ไม่อยากทำอะไร
รู้สึกตั้งแต่เข็มสองอะค่ะที่หนูฉีดเข็มสองอะค่ะ
เข็มสองก็ประมาณเกือบปี
เริ่มเลย ค่ะหลวงพ่อ
ตอนนั้นมาก็แบบสลืมสลือ
ค่ะ
แก้ไม่ตกจนกระทั่งพฤศจิกาวันที่ห้าหกห้า
ค่ะ ค่ะพี่ค่ะ
มาเจอหลวงพ่อ
ค่ะหลวงพ่อ
เอาน้ำมนต์ไป
ค่ะ
สิบขวด
ประมาณสิบขวดค่ะ
กินไปสองขวด
สองขวดแรกค่ะรู้สึกว่าใช่ค่ะค่ะ
สองขวดแรกเลยมันอัพเลยเหรอ เออแสดงว่ามันก็มีประสิทธิภาพนี่หวะ
หนูรู้สึกว่า หนูเมานี่ก็อยากมากราบเรียนหลวงพ่อด้วยอะค่ะ
อยากกลับเรียนเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเธอตั้งใจจะมารายงานอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะหลวงพ่อ <laughs> ค่ะ
สาธุเพราะนี่เธอก็ต้องไปบอกไอ้พวกคนที่เธอเกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะ
ค่ะ
ว่าไอ้พวกพรรคพวกไอ้พวกเออเขาเรียกอะไรพวกลูกน้องแล้วก็พวกที่เด็กในโรงงานทั้งหลายที่มันเหมือนเธอพวกเธอเป็นอย่างนี้เธอควรจะหาเวลามาหาหลวงพ่อดูนะเว้ยกินสักสองสามขวดดู
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เธอเธอจะได้บุญเยอะเลยเยอะกว่าไอ้เธอห้ามมันไปฉีดอีกนะบังเอิญหรือมันจะไม่รู้แต่ว่าพี่ประสบกับตัวเองแล้วอ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วนี่เรื่องจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูจะไปบอกกับน้องๆคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายังค่ะหลวงพ่อหนูมากราบเรียนหลวงพ่อก่อน
เริ่มบอกก็ยัง อ๋อมาขอ
มาขออนุญาตหลวงพ่อก่อนใช่ค่ะหลวงพ่อ
อนุญาตก่อนเหรอ หลวงพ่ออนุญาต
ว่า ค่ะ
คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการฉีดยาแล้วแก้ไม่ตก
ค่ะ
ชีวิตกำลังจะดิ่งให้มาเอาน้ำมนต์ไปกินฟรี
ค่ะหลวงพ่อ
เธอรู้สึกพูดง่ายมั่นใจป่ะกับน้ำมนต์เนี่ย
มั่นใจค่ะ
เหรอ
มั่นใจค่ะหลวงพ่อหนูมีความศรัทธา
ตอนนี้เธอฟื้นมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะหลวงพ่อ
เกือบร้อยเลยเหรอ
ค่ะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อ๋อดีเว้ยเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวต้องโปรโมทน้ำมนต์เราเว้ย
<laughs>
เธอเป็นไงตอนนั้นน่ะกินไปแล้วเป็นไง
ก็ดีขึ้นครับ ก็มึนยังมึนๆนิดหน่อยแต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ
ดีขึ้นกว่าเดิมไม่คิดจะแบบทุกข์ทรมานใจเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่ะเนี่ยให้คนที่เขาไปหาทางออกไม่ได้มากินซะจะได้ดีขึ้นอ๋อนี่เธอตั้งใจจะมางานนี้เพื่อจะมารายงานหลวงพ่อด้วยเหรอ
ค่ะมากราบ ค่ะ มารายงานหลวงพ่อด้วยค่ะ
อัศจรรย์เหมือนกันนะแปลกป่ะ
<laughs>
มันก็มันก็ทำให้คนดีขึ้นน่ะทำให้เธอดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
หนูแบบดีขึ้นเยอะเลยค่ะหลวงพ่อสมองโล่งแล้วก็นึกหน้าคนที่เราแบบเป็นญาติเป็นคนรู้จักอะไรเงี้ยคือนึกชื่อเขาออกแล้วปกติหนูนึกไม่ออกอย่างที่หนูกลับเรียนหลวงพ่อมาตอน
เหรอหน้าไม่มีออร่าเลยตอนแรกใช่ไหมพอกินไปมันดีขึ้น
ครั้งแรกอะค่ะ ค่ะ
ไอ้
อ้าว
ไปเรียกไอ้น้องไอ้พิมพ์อ่ะไอ้ผู้ชายสามคนที่มาไอ้ผู้เด็กอ่ะไอ้นั่นน่ะตอนแรกก็จะตายเหมือนกัน
เอ้า
เด็กผู้หญิงอ่ะเพิ่งจบอ่ะ
เป็นไรครับอาจารย์
มันฉีดยาเข้าไปไง
อ๋อฉีดวัคซีนเนี่ยเหรอฮะ
แล้วมันก็บอกว่าชีวิตนี้อยากนอนอย่างเดียว
อ๋อค่ะโอ้้เป็นหนัก
โอ
ชีวิตนี้แบบว่าอย่าไปคิดเรื่องอนาคตเลยไม่เอาอ่ะเอาแบบว่าเมื่อไหร่วันศุกร์จะกลับไปบ้านนอนแล้ว
เลยอะ โอ้ยค่ะ
ไม่คิดจะนอน
แล้วนอนแล้วไม่อยากตื่น
อืมค่ะหลวงพ่อ
แล้วพอมากินน้ำมนต์ไปโอ้ยตอนนี้มันมีโปรเจกต์ในหัวมัน active ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ป่ะรู้สึกว่ามันชีวิตมัน
ใช่ค่ะหลวงพ่อ นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนึกหน้าคนชื่อคนก็คือจำชื่อได้แล้วคนนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้จำชื่อได้แล้วเหรอ
จำชื่อได้ค่ะหลวงพ่อโอ้ยบางทีนึกนึกไม่ออกเขาชื่ออะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะหลวงพ่อ
เธอเบลอเธอเอ๋อไปเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะเบอร์เออเลยหนูยอมรับว่าตัวหนูเป็นเยอะมาก
เป็นเยอะด้วยเหรอ
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเรียก
ตอนนี้อ๋อคนนี้ชื่อนี้เองคนคนนั้นชื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกชื่อเขาออกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้นึกออกหมด
ค่ะนึกออกค่ะ
พูดอะไรตอบโต้ได้อย่างรวดเร็ว
ได้ได้ค่ะ
แล้วไม่มีพลาดไม่มีเพี้ยนเรื่องการแนะนำการรักษาเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะหลวงพ่
โอ้นี่เธอช่วยคนได้เยอะนะ นั่นเธอเออเธอเบอร์นั่นเลย อ่ะมันมายังมันรู้ยัง จะได้สัมภาษณ์ทีเดียวเลย ไอ้ทั้งไอ้ตันหยงด้วยไอ้นี่ด้วยเข้ามาใกล้ๆเรียงกันเป็นแตบเลยได้แหละ อ่ะ เราต้องโฆษณาหน่อย คือเข้าใจไหมว่าสงสารคนน่ะมันไม่ควรจะรีบตาย นี่ถ้าฉันไม่เจอเธอเธอไม่เจอฉันเนี่ย ชีวิตเธอก็เหี่ยวใช่ไหม คือถึงเธออยากจะทำอะไรเธอก็ทำไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
และในที่สุดเธอก็ต้อง ติดเตียง เพราะมันหมดแรงอ่ะ
หมดแรงจริงๆนะคะหลวงพ่อบางทีเหนื่อยไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะ
อ่า คนไม่มีแรงมันจะไปอยากทำอะไรมันก็
ใช่ค่ะอยากจะนอนอย่างเดียวอ่ะค่ะ
มาเลยมาเลยทีมนี้มาเลย ไหนพวกที่ผ่านการทดลองมาแล้วอันนี้มาด้วย นี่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 มาเลยไอ้พ่อมันด้วยไปยัง นี่นี่นี่
ครับ
นี่คือ คุณพยาบาลประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปี
อืม
แล้วปรากฏว่าไปฉีดยา ฉีดยาด้วยตนเอง คือเพราะเขาไม่ได้ฉีดตนเองหรอกเขาก็บังคับให้เราฉีดอะใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
ในที่สุดอาการเป็นยังไง
เพลียเหนื่อยง่ายจำไม่ได้เบลออยากจะนอน
หยุดเหมือนกันนะเปล่า
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันนะเปล่า อยากจะนอน ใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวมันไม่ต้องแอบ พรีเซนเตอร์ เหมือนกันเดี้ยเลยเหรอ
ใช่ครับหลวงพ่อ
กี่เข็ม
ตอนนี้สามครับ
นี่กี่เข็มสาม
สามค่ะหลวงพ่อ
สาม ตอนแรกแบบคอตกไม่ตั้งไม่ตื้นใช่ไหม
ใช่
ไม่มี ไม่มีพลังจิตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะหลวงพ่อ ไม่อยากทำอะไรไม่อยากคิดอะไรอยากนอนอย่างเดียว
ไม่อยากคิด
ค่ะ อยากนอนอย่างเดียว
เหมือนกันนะเปล่า
เหมือนกันครับ
คิดไม่ออกด้วยใช่ไหม
คิดไม่ออกด้วย
ใช่ครับ
แค่จำชื่อคนยังไม่ยังไม่อยากจะจำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจำชื่อไม่ได้เลย
โหโรคนี้มันเป็นโรคใหญ่นี่หว่านะ และรักษามานานก็ไม่หายด้วย เธอกินไปกี่ขวดตอนนั้นฟื้นมันถึงเริ่ม ฟื้นฟู
จำแน่นอนไม่ได้ประมาณสองสามขวดนะครับหลวงพ่อ
สองสามขวดเด้อมันก็รู้สึกเฮ้ยเรา
ใช่ ก็รู้สึกเริ่มดีขึ้น
เรากลับมาแล้วเราเป็นคนเดิมแล้ว
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอยู่นี่ก็กิน
อันนี้สองขวดเหมือนกัน
อ่าประมาณนั้นค่ะหลวงพ่อสองสาม
ที่ต้องเอาพวกเธอมาพูดเนี่ยนะ เพื่อจะบอกกับคนอื่นๆว่าถ้าใครมีอาการอย่างพวกเธอ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเป็นยังไงชีวิต
ก็จะลดร่วงลงเรื่อย
ตกแน่นอนใช่ไหม
ตกแน่นอนครับ
และจะป่วยด้วยป่ะ
มีโอกาสครับ
มีโอกาส
ใช่
พูดง่ายอะไรที่เขาเป็นเธอจะเป็นก่อนร่วมกับเขาทุกทุกทุกกรณีเลยใช่ป่ะ เพราะว่ามันป่วยไง มันก็เลยมันก็เลยเดี๋ยวเขามีหวัดอะไรใหม่ๆเธอต้องเป็นสมาชิก ใช่ป่ะ
ใช่
กลัวจะ เป็น member ไงกลัวแบบว่าจะช้ากับเขา ตอนนี้แข็งแรงขึ้นเลยใช่ไหม
แข็งแรงขึ้นค่ะหลวงพ่อ
แข็งแรงแล้วครับ
เออดีเว้ย
ค่ะแข็งแรง
เธอต้องนะ ไปเป่าประกาศให้คนเนี่ยที่เป็นอย่างเธอเนี่ย ให้มันเนี่ยนะ มาลดลองกินสักขวดสองขวด ชีวิตมันจะได้เปลี่ยนขึ้นมีแบบคนรอบข้างเธอมีอาการแบบเธอบ้างไหม
ก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เซอร์เวย์
ก็ก็มีค่ะก็เป็นเพื่อนเพื่อนที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
มีเพื่อนที่ทำงานด้วย เขาเป็นอาการอย่างเธอเลย
ก็เหนื่อยๆเพลียๆมันเหมือนกัน
พอๆกัน
ใช่
และเขาไม่ถามเธอว่าเธอหายหรือยัง หรือเธอก็ไม่ได้บอก
ก็ยังไม่ได้บอกค่ะแต่แค่ว่าอ่าเขาก็เห็นหนูอาจจะสดใสร่าเริงขึ้น
เขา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 เห็นเธอมันแปลกไปเหรอ
ใช่
คือมันมันมันดีขึ้นเหรอ
ค่ะ
แต่ว่าเขายังไม่ถามว่าเธอไปทำอะไรมา
ใช่แต่ว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็บอกว่ามาปฏิบัติธรรมมากินน้ำมนต์อยู่ที่นี่
ยังไม่บอกรายละเอียดใช่ไหม แต่ว่าเขาเห็นเธอว่าเฮ้ยทำไมหน้าตาเธอสดใสขึ้นเธอมีแรงมาทำงานแล้วเหรอ แล้วเธอคิดอะไรออกแล้วเหรอ
ใช่
อย่างนั้นนะป่ะ ดูมีอนาคตเพิ่มขึ้นแต่เขายังไม่มีอนาคตอยู่
<laughs> ใช่ ใช่
ตายแล้ว แล้วเขาไม่ถามเธอไปทำอะไรมา
อ๋อยังไม่ได้ถามค่ะเป็นเพื่อนห่างๆกันอย่างเงี้ยค่ะคนละแผนกนานๆเจอกันอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนห่างๆกัน คือพูดง่ายคนใกล้ชิดก็อาจจะเป็นแต่ไม่เคยคุยกันใช่ไหม
ใช่
ต่างคนก็ต่างซึมกระทือใช่ป่ะไอ้นี่ก็บื้อเราก็บื้อเราก็ไม่อยากจะคุยกับใคร ใช่ป่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้เราไม่บื้อเราเห็นเขาบื้อใช่ไหม
ใช่
รู้สึกก็แบบคนข้างๆเราเหมือนบื้อ
ก็มึนๆบ้าง
ใช่ไหมมันนี่ทำไมมัน เธอไม่ได้มาปฏิบัติธรรมแต่เธอก็ฉีดไปแล้ว
ค่ะ
และอาการที่ฉีดแล้วเธอเป็นยังไง
ป่วยทั้งสามเข็มเลย
เธอป่วยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ป่วยทั้งสามเข็มทั้งทั้งที่หวานอะเข็มสาม
ป่วยหนักกว่าพวกเธออีกเหรอ
ใช่อันนี้ป่วย
หวานตัวหวานไอ้อีกคนนึงอะค่ะเข็มสามอะที่ไปฉีดพร้อมกันอะเพื่อนไม่เป็นไรแต่หนูอะเป็น
เออ เธอเป็นหนักเลยเหรอ
ใช่แบบมันไม่อยากทำอะไรเลย
ไม่อยากทำอะไรเลยเหรอ
ใช่มันแบบลุกขึ้นมากินข้าวกินยาแล้วก็นอนลุกขึ้นมากินข้าวกินยาแล้วก็นอน
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็ประมาณนั้นค่ะไม่อยาก
ลุกขึ้นมากินได้นิดๆหน่อยๆพอกินเสร็จแล้วก็นอนเลยไม่ทำงานการไม่คิดอยากจะทำอะไร
ไม่อยากทำอะไร ใช่ค่ะอยากจะนอน ใช่ค่ะอยากจะนอนอย่างเดียว
นี่เท่ากับว่า ไม่มีประโยชน์สำหรับประเทศชาตินี้เลยใช่ไหมถ้าประชาชนเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะกินแล้วก็นอนไม่ประโยชน์อะไรวะ ใช่ป่ะ ไม่มีแรงทำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีแรงอ่อนเพลีย
สมองเสมอก็ไม่ไปด้วย
ใช่ค่ะ หนูว่าเป็นเยอะ
นี่แหละคือปัญหาของประเทศชาติเลยนะ ถ้าประชากรทั้งหมดเป็นแบบนี้ แล้วไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงขึ้นนะนอนก็ไม่ใช่แข็งแรงขึ้นนะ ยิ่งนอนยิ่งเบลอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตายทั้งเป็น
หลวงพ่อคะ
อ่ะ ช่วยเขาได้บุญอีกตามนี้สาธุอ่าโมทนา
เดี๋ยวของเขา
เนี่ยดีจริงๆนะเพราะว่ามันมีคนป่วยคนเปื่อยอะไร ไล่ทั้งผีไล่ทั้งโลกด้วยเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาอะไรรู้ป่ะเขามาประทานพลังในนี้ เขาก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนี่แหละ